สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนพุทธบูชานะฮะ ถนนเส้นนี้ก็สามารถเชื่อมไปที่ถนนพระราม2ได้นะฮะ ก็ถัดไปอีกนิดก็เป็นซัตโก้สแควร์นะฮะ ก็จะมีร้านอาหารมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ถัดจากซัตโก้สแควร์ไปอีกนิดก็เป็นมจธนะฮะ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมากินร้านฮั้วโภชนานะครับ ร้านนี้ก็เปิดตั้งแต่บ่าย 2ถึงเที่ยงคืนเลยนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าร้านกันเลยนะครับ เจ้าเก่าอยู่ที่สามแยกพระประแดงสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับร้านฮั้วโภชนานะครับ บรรยากาศในร้านก็ดูคึกคักนะฮะ คนมากินเยอะนะฮะ ส่วนใหญ่คนก็จะนั่งในโซนติดแอร์นะครับ ก็มีโซนให้นั่งข้างนอกแล้วก็โซนติดแอร์นะฮะ แต่ว่าผมนั่งโซนติดแอร์นะฮะ อากาศยังร้อนอยู่นะครับ รายการอาหารก็มีตามนี้นะฮะ อาหารเขาก็มีหลากหลายนะครับ ก็มีทั้งยำ มีผัด มีทอด มีย่างนะฮะ นี่นะครับมีขนมเกาลัดมาเสิร์ฟให้ด้วยนะฮะ ถ้าไปแถวๆเยาวราชนี่เจอเยอะมากนะฮะ เกาลัดนะฮะ ตอนนี้ก็มีอาหารมาเสิร์ฟนะฮะ ก็มีทั้งข้าวสวยแล้วก็ข้าวต้มนะครับ แล้วก็มีต้มเยื่อไผ่มาเสิร์ฟด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเต้าหู้ไข่ทอดสามรสนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูไก่ทอดเกลือนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับซอสพริกเลยนะฮะทุกคน ก่อนกลับก็แวะซื้อเกาลัดญี่ปุ่นนะครับ เกาลัดขายยังไงครับผม
ถุงละ160 บาทครับพี่
ถุงละ160นะฮะ ราคาก็ตามนี้นะครับผม นี่นะครับเกาลัดเยาวราชนะฮะถุงละ160เป็นเกาลัดเกรด A นะครับ ก็ทานมาแล้วนะครับรสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ยิ่งเย็นคนก็ยิ่งมาเยอะนะครับ ก็มาทานได้นะฮะร้านฮั้วโภชนานะฮะก็เป็นร้านข้าวต้มกุ้ยนะฮะ เจ้าเก่าก็อยู่แถวสามแยกพระประแดงนะครับ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมไปติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ